สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมวันนี้นะครับ วันนี้ผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกก็จะนำพระนำวัตถุมงคลที่เคยได้ทำนำมาลงคลิป แล้วก็นำมาให้พี่ๆได้รับชมกัน ก็มีหลายท่านให้ความสนใจที่จะเช่าหาสะสมนะครับ ด้านหน้านี้ก็คือพระขุนแผนพรายมหาภูตนะครับ พระขุนแผนพรายมหาภูต ตำราตายวันเสาร์เผาวันอังคาร องค์นี้เป็น พิเศษนะครับ เป็นพิเศษก็คือเป็นพิมพ์พรายกุมาร ฝังมวลสารนะครับ เป็นผงพรายแท้ๆเลยเนื้อว่านนะครับ เนื้อที่ปริแตกนี้ก็คือเนื้อว่านนั่นเองนะครับนะฮะหมายเลขน่าจะหนึ่งเก้าหกนะครับ เป็นตะกรุดเงินสองดอกนะครับ ตะกรุดเงินสองดอก ในการจัดสร้างนี้พระพิมพ์นี้มีทั้งหมด ห้าพัน องค์ แต่ในส่วนที่เป็นตะกรุดคู่นี้จะมีอยู่แค่สี่ร้อยองค์ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นตะกรุดทองแดง ตะกรุดเงินนั้นหายากนะครับ อันนี้อันนี้ผมเล่าให้ฟังเนาะ ประวัติการสร้างพระผมเคยทำคลิปไว้แล้วเดี๋ยวฝากไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับ เป็นมวลสารที่จัดจ้านจริงๆนะครับ เป็นมวลสารที่ น่าสะสมจริงๆนะครับ ดูครับชัดเจนมากเลยนะครับ ผงพรายที่ เป็นพรายที่น่าสะสมนะครับ ประวัติพระเดี๋ยวผมจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับ ส่วนประวัติพระเนี่ยในคอมเมนต์แรกนะครับ ก็จะมีภาพการปลุกเสกของเกจิคณาจารย์นะครับ พระชุดนี้สร้างนะครับปลุกเสกโดยห้าเกจิคณาจารย์ด้วยกันนะครับ วาระที่หนึ่งนี้ปลุกเสกโดยหลวงปู่พุทธาวิมโลนะครับ อายุหกสิบหกปี ยี่สิบเก้าพรรษา นะครับ เจ้าวาดวัดบ้านค้อ อำเภอทรายมูลจังหวัดยะโสธร วาระที่สองหลวงปู่สุพรรณอายุเก้าสิบเอ็ดปีเจ็ดสิบเอ็ดพรรษา วัดสัมตาโตง อำเภอขุนหาญจังหวัด ศรีสะเกษนะครับ วาระที่สามหลวงปู่วิเชียรวิมโลอายุเก้าสิบปีสี่สิบพรรษา นะครับปลุกเสกที่บ้านวัดบ้านเสมอใจอำเภอพยุจังหวัดศรีสะเกษวาระที่สี่หลวงปู่คำสิงห์อายุร้อยห้าปีแปดสิบพรรษาวัดปราซิวอำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษ วาระที่ห้าหลวงปู่จันทร์นะครับสำนักสงฆ์นิพพานธรรมพรจังหวัดศรีสะเกษอายุเจ็ดสิบห้าปีห้าสิบห้าพรรษาท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีด้วยนะครับถือได้ว่าถือได้ว่าพระชุดนี้ไม่ธรรมดานะครับส่วนภาพการปลุกเสก ภาพการปลุกเสกเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากไว้ในคอมเมนต์แรกดีกว่าเนาะนะครับโอ้ไม่ใช่เออใช่ใช่ภาพการปลุกเสกนี่ก็คือในในประวัติพระนะครับ นี่ฮะดูครับ สวยงามมากครับองค์นี้นะครับได้มาไปเช่ามาเดี๋ยวผมจะทำลงคลิปเรื่อยๆนะครับไปเช่ามานะครับผมไปเช่ามาเช่ามาทีเดียวนี่ ต้องมาเป็นกองทัพแบบนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวจะมาคอยทยอยทำคลิปนะครับอันไหนองค์ไหนมีมวลสารเด็ดๆนะครับเนี่ยฮะ องค์ไหนมีมวลสารเด็ดๆเดี๋ยวจะนำมาทำลงคลิปอยู่เรื่อยๆนะครับโอ้ย ได้มาได้มาใหม่นะครับได้มาใหม่ <laughs> พระดีมีพุทธคุณพิธีปลุกเสกดีนะครับเนื้อหามวลสารสุดยอดนะครับจัดมาเป็นแผงเลย <laughs> ต้องเช่ามานะครับนะดูครับเป็นเนื้อว่านนะเป็นว่านที่เป็นมงคลและผงพราย นะครับว่านที่เป็นมงคลแล้วก็เป็นผงพรายถือได้ว่าการทำเนี่ยต้องใช้เวลารวบรวมชนวนมวลสารและเกจิคณาจารย์ที่ปลุกเสกนะครับก็เป็นพระที่มีวิทยาคม ที่เข้มขลังนะครับไม่ธรรมดานะครับอ่าหนึ่งเก้าหกครับตะกรุดเงินคู่นะครับหนึ่งเก้าหกตะกรุดเงินคู่ มีความสวยงามมากครับ มีความสวยงามมาก อะไรวิ่งอยู่บนหลังคานะครับ นี่ฮะ เป็นเนื้อว่านนะครับเนื้อว่านอันนี้คือพรายของโอ้โหแดนอีสานใต้จริงๆนะครับเนี่ยฮะ ดูครับเนี่ยฮะ สวยงามมากนะครับ ขนาดก็พอดีห้อยนะครับ ชุดนี้ชุดตะกรุดคู่เนี่ยตามรายการสร้างเนี่ยสร้างสี่ร้อยองค์แต่ว่าส่วนมากเจอแต่เป็นตะกรุดทองแดงนะครับอันนี้เป็นตะกรุดเงิน นี่ครับพุทธคุณครอบจักรวาลครับพุทธคุณนั้น ผมเชื่อว่าพุทธคุณนั้นครอบจักรวาลเพราะว่าส่วนผสมของผงพรายด้วยนะครับถือว่าชัดเจนมากในรุ่นนี้นะครับก็เป็นที่แสวงหาของหลายท่านนะผมเชื่อว่าสายพรายเนาะนะครับเป็นสิ่งที่มีทั้งพุทธคุณของพระเกจิคณาจารย์ที่ปลุกเสกและมีอิทธิฤทธิ์ของอ่ะ พ่อพรายแม่พรายที่ได้อัญเชิญมาสถิตอยู่ในวัตถุมงคลนะครับผมผมเชื่ออย่างนั้นนะว่ามีพุทธคุณที่เข้มขลังจริงๆนะครับเข้มขลังจริงๆนี่ฮะ นี่ฮะ โอ้ถ้าเป็น ตาหลักที่เขาเล่นกันเนี่ยแพงๆก็จะเป็นของหลวงปู่ทิมเนาะโอ้อันนั้นเป็นล้านนะ ของเรายังหลักร้อยอยู่เลย <laughs> แต่ว่าพุทธคุณเนี่ยโอ้โหผมเชื่อได้ว่าเข้มขลังนะครับเข้มขลังเข้มขลัง นะ โอ้สวยครับเป็นงาน handmade นะจานมือทุกองค์นะครับแล้วจานยันไม่เหมือนกันด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นเป็นสิ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านท่านจานนะเนาะโอ้โหไม่รู้จะจะพรรณนายังไงนะครับ หากชอบไปสนใจหากชอบขุนแผนผงพรายนะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด เป็นเบอร์โทรของผม add ไลน์กันเข้ามาได้นะครับสามารถใช้เบอร์นี้ add ไลน์กันเข้ามาโทรสอบถามพูดคุยกันได้นะครับเผื่อจะมีพี่ๆที่สนใจเนาะนะครับอยากจะเช่าบูชาพุทธคุณนั้นครอบจักรวาลนะครับเมตตามหาเสน่ห์ค้าขายคุ้มครอง นะครับ โอเคครับวันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ